เออ พี่คะ ข้าวหนูได้หรือยังอะคะ อ๋อค่ะ ไปทำงานวันแรกก็จะสายแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย แต่งตัวก็ดูดี แต่ไม่มีตังค์จ่ายค่าข้าวเนี่ยนะ
คือกระเป๋าตังค์ผมหายนะครับ
นี่ นายมาเนียนหลอกกินฟรีใช่ปะไอเราก็นึกว่ามีตังค์โห สภาพ
ห้าร้อยพอไหม แฟนฉันเป็นเศรษฐี เขาคงไม่มาหลอกขอคุณกินฟรีหรอก ไปที่รักกลับ
ขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ว่าแต่ คุณจะปล่อยมือผมได้ยัง
อ๋อค่ะ ว่าแต่คุณไปทำกระเป๋าตังค์หายที่ไหนคะเนี่ย
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็น
ช่างมันเถอะค่ะ แต่เจ้าของร้านนี่ก็ใจร้ายนะคะ แค่ข้าวจานเดียวต้องด่าขนาดนี้เลย โอ๊ย พูดปุ๊บก็หิวเลย
งั้น กินอะไรก่อนไหมครับ
กินอะไรล่ะคุณ
นี่คุณทำงานที่
อ๋อ ใช่จริงด้วย วันนี้ฉันทำงานวันแรกอะแล้วฉันก็จะสายแล้วด้วย ฉันขอตัวก่อนนะคุณ
คุณ เดี๋ยวครับคุณ คุณ
เธอมาสายไปหนึ่งนาทีนะ
ขอโทษค่ะ ครั้งหน้าฉันจะไม่ให้สายอีกแล้วค่ะ
หนึ่งพันบาท จ่ายมาซะ เรื่องจะได้จบ
อะไรนะคะ
เธอมาสายหนึ่งนาที ที่นี่มีกฎว่าพนักงานคนไหนมาสายต้องจ่ายนาทีละหนึ่งพันบาท
มีกฎนี้ด้วยเหรอคะ ตอนวันที่สัมภาษณ์ไม่เห็นมีใครแจ้งฉันเลยอะค่ะ แล้วคุณเป็นใครอะคะ คุณตำแหน่งใหญ่แค่ไหนถึงมาเก็บเงินฉัน
ตำแหน่งผู้จัดการไง
ผู้จัดการ
ทีนี้รู้แล้วใช่ไหม งั้นก็จ่ายมาซะ ไม่งั้นไปลาออก
เออ จ่ายค่ะจ่าย
ก็แค่เนี้ย
โอ้ยมาทำงานวันแรกก็โดนหักตังค์จนได้ นี่อย่าบอกนะว่าเย็นนี้ฉันต้องไปทำงานเสริมอีกอะ คุณทำอะไรอะคะ
นี่คุณเข้ามาทำไมไม่เคาะประตูเนี่ย
ก็ฉันจะเอาเอกสารมาให้ท่านประธานเซ็นนะคะ แต่ว่าคุณบาสเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอคะว่าวันนี้ท่านประธานไม่เข้า ฉันก็เลยไม่ได้เคาะประตูอะค่ะ
คุณนี่ไม่ได้เรื่องเลยจริงๆ
คุณบาสคะ คุณลืมกระเป๋าตังค์ค่ะ นี่มันบัตรประชาชนของนายนั่นนี่ ทำไมมาอยู่ที่นี่ได้อะ โอ๊ย
เฮ้ย นี่ทำไมเธอซุ่มซ่ามแบบนี้เนี่ย
ขอโทษค่ะ พอดีฉันสะดุดอะค่ะ
พี่แนท นี่พี่แนทนี่ เรียนก็เก่ง แถมยังจบปริญญาตรีเกียรตินิยม แล้วก็ยังเคยเป็นดาวโรงเรียนด้วย ทำไมมาเป็นไรเดอร์ส่งอาหารแบบนี้อ่ะ
คือพี่แค่ทำงานเสริมน่ะ
อุ๊ย นี่ชีวิตพี่ขัดสนถึงขนาดต้องมาทำงานเสริมเลยเหรอ งั้นถือซะว่าฉันสงสารพี่แล้วกันนะ ฉันคิดค่าเสียหายแค่ห้าพันละกัน
อะไรนะ ห้าพัน ค่าอะไรอะส้มโอ
ก็ค่ารถฉันนี่ไง พี่ทำรถฉันเป็นรอย พี่ก็ต้องจ่ายดิแล้วถ้าพี่ไม่จ่ายอะนะ ฉันก็จะประจาน ให้คนที่รู้จักเราอะเขารู้ไปเลยว่าไอดอลที่ใครๆอยากจะเป็นแบบพี่แนทอะตอนเนี้ยตกอับมาเป็นแค่ไรเดอร์ส่งอาหาร แบบนี้ต้องประจาน
อย่านะส้มโอ
หยุดนะคุณ
นี่นายเป็นใคร ไม่ยุ่งอะไรด้วยไม่ทราบ
รถคันนี้เป็นของคุณเหรอครับ
ก็ใช่นะสิ ถ้าไม่ใช่รถฉันจะเป็นรถใครล่ะ
ผมว่าไม่น่าใช่มั้ง ผู้ชายที่เพิ่งเข้ารถไปเนี่ย เขาไม่เห็นรู้จักคุณเลย
นี่นาย
คุณคะ ฉันขอโทษนะคะ คือเมื่อกี้ฉันเดินสะดุดแล้วก็ชนรถคุณ มันน่าจะเป็นรอยอะค่ะ ยังไงคุณเอาเบอร์ฉันไว้ไหมคะ ฉันจ่ายค่าเสียหายให้ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับแค่นี้สบายมากจิบจิบครับ
จะดีเหรอคะ
ดีสิครับ เอ่อว่าแต่น้องคนนั้นทำไมมายืนบังหน้ารถผมอะครับ เออน้องครับช่วยหลีกทางไปด้วยนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เออฉันแค่จำรถผิดอะ
โกหก ฉันว่าเธอไม่มีรถมากกว่า ฉันจำได้นะ สมัยก่อนเนี่ยรุ่นน้องอะเคยมาบอกฉันว่าเธอชอบอวดรวยแล้วก็สร้างภาพดูดี
แต่ตอนนี้ฉันมีจริงๆอย่ะ
ฉันไม่เชื่อ
นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะว่าแฟนฉันอะมีตำแหน่งใหญ่โตบ้านก็หลังละเป็นล้าน รวยถึงขั้นเศรษฐีเลยแหละ ไม่เชื่อก็เรื่องของเธอรับไม่ได้ละสิที่ตอนนี้ฉันรวยกว่าพี่อะ
ขอบคุณนายมากนะที่มาช่วยฉันอะ
ไม่เป็นไรครับ ผมยินดี ว่าแต่เมื่อเช้าคุณเป็นพนักงานออฟฟิศแล้วทำไมตอนนี้มาเป็นไรเดอร์อะครับ
คือว่าเมื่อเช้าอะฉันไปทำงานสายอะแต่ว่าแค่หนึ่งนาทีเองนะ แล้วก็โดนผู้จัดการอะปรับไปตั้งหนึ่งพันน่ะฉันก็เลยต้องมาทำงานเสริมตอนเย็นแบบนี้ละ
อะไรนะ ไปทำงานสายโดนปรับตั้งหนึ่งพันเลยเหรอครับ
ใช่ แล้วเนี่ยตอนที่สัมภาษณ์ก็ไม่ได้บอกฉันด้วยมีกฎนี้อยู่อะ
คุณมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ผมยินดีนะ ถือซะว่าเป็นค่าตอบแทนที่คุณเลี้ยงข้าวผมเมื่อเช้า
จริงเหรอ นายจะช่วยฉันจริงเหรอ นายนี่ก็คล่องแคล่วเหมือนกันนะ เมื่อก่อนนายทำงานอะไรเหรอ
อ๋อ ผมช่วยพ่อแม่ทำงานตั้งแต่เด็กแล้วอะ แค่นี้สบายมาก
ชีวิตเขาคงลำบากน่าดูเลย นี่นายหิวเหรอ
อืม
ตามฉันมานี่
เฮ้ย
อ่ะกินข้าวจะได้มีแรง อ๋อเกือบลืม ฉันอะเจอกระเป๋าตังค์นายแล้วนะ นี่
เฮ้ย คุณเจอได้ยังไงเนี่ย
ฉันไปเจอที่ห้องประธานที่บริษัทฉันอะ
อะไรนะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปอยู่ที่นั่นได้ยังไง แต่ฉันแอบคิดว่าผู้จัดการที่บริษัทฉันอะต้องเป็นคนเจอกระเป๋าตังค์นายแล้วก็ไม่ยอมส่งคืนแน่เลยอะ
งั้นเดี๋ยวผมจ่ายค่าข้าวให้นะ เฮ้ย เงินผมหายไปไหนหมดอะเอ่อคุณพอรู้ไหมอะครับ
ฉันขอโทษนะ ฉันไม่มีหลักฐานเลยอะไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอาเงินไปอะแต่ว่าเรื่องค่าข้าวอะฉันจ่ายให้ไปแล้ว แล้วก็มื้อเนี้ยฉันเลี้ยงนายเอง
ไม่เป็นไรครับคุณ ขอบคุณมากนะ
กินข้าวเถอะ
เอ้าพี่แนท ทำงานที่นี่ด้วยเหรอเนี่ย
ส้มโอ เธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ฉันก็เป็นพนักงานใหม่ที่นี่ไง
วันนี้ส้มโอจะมาทำงานที่นี่วันแรก ฝากเธอดูแลเขาด้วยนะ นอกจากจะเป็นพนักงานที่บริษัทเราแล้วเนี่ย ยังเป็นแฟนผมด้วย
ผู้จัดการคะ แต่ว่ากฎคือ
ก็แค่กดปะ ผมทำอะไรก็ได้
เป็นไงล่ะ ตะลึงไปเลยละสิ ทีนี้จะเชื่อได้หรือยังว่าแฟนฉันนะมีตำแหน่งใหญ่โต แล้วต่อไปเนี่ยก็หัดทำตัวให้มันน่ารักน่ารักด้วยนะ เพราะว่าถ้าพี่ทำอะไรขัดตาฉันเนี่ย พี่อาจจะโดนไล่ออกเลยก็ได้นะ
ใครกันแน่ที่จะโดนไล่ออกครับ
นี่นาย นายอีกแล้วเหรอ เมื่อวานก็เรื่องรถ วันนี้ยังตามมาที่ทำงานอีก จะมาหักหน้าอะไรฉันอีกเนี่ย รีบออกไปเลยนะ ก่อนที่ฉันจะให้แฟนฉันที่เป็นผู้จัดการอะไล่นายออกไป
คุณจะให้บาสไล่ผมออกงั้นเหรอครับ
นายรู้จักคุณบาสด้วยเหรอ
นี่นาย เรียกแฟนฉันใหม่ด้วย กรุณาเรียกว่าคุณบาสด้วยนะคะ
พอได้แล้วส้มโอ
ทำไมล่ะพี่
ก็เนี่ยคุณโจ้ ประธานบริษัทพี่เอง
อะไรนะ
คุณบาสครับ คุณเอาแฟนเข้ามาทำงานเนี่ย มันผิดกฎของบริษัทนะครับ
ผมขอโทษครับ คือแฟนผมก็ตกงานอยู่อะครับ แล้วก็บริษัทเราก็ยังขาดคนด้วย ผมก็เลยรับเข้าทำงานนะครับ
นี่คุณรับพนักงานใหม่เข้าทำงาน โดยไม่ถามประธานบริษัทเลยเหรอครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย คุณยังใช้อำนาจในทางที่ผิด หักเงินพนักงานที่มาสาย ซึ่งนอกเหนือจากกฎบริษัทของเรา แล้วยังไม่พอคุณยังขโมยเงินในกระเป๋าตังค์ผมอีก อย่างนี้ผมว่าผมต้องลงโทษคุณหน่อยละมั้ง
ผมขอโทษครับ ผมผิดไปแล้วอะอย่าลงโทษผมเลยนะครับ
ผมจะให้คุณพักงานสามเดือน แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ผมจะย้ายคุณไปสาขาต่างจังหวัด
อะไรนะครับ
คุณทำได้ไหมล่ะ ถ้าคุณทำไม่ได้เนี่ย ก็ไปเขียนใบลาออกซะ
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย โอ๊ย
ทีนี้คุณจะทำยังไงล่ะครับ คุณส้มโม
มันนี่เลยไอ้บาส
คุณคือ
ตามนั้นเลยครับ ผมจัดการพนักงานของผมให้แล้ว หวังว่าคุณจะทำงานอย่างมีความสุขนะครับ ยังไงก็ยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับ
ขอบคุณนะคะ